เฮ้ย อะไรเนี่ย อุ้ยขอบคุณค่ะโอ้ โอ้โห
นี่ค่ะให้เป็นเจ้าหญิงเอลซ่าเลยค่ะ
โอ้โหอันนี้คือของของเทียมใช่ไหมคะน้องของเทียมใช่ไหมคะ
อะไรคะ อะไรของ
ตุ๊กตาเป็นโมเดล
เทียม
ตุ๊กตาใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีพี่เอสเธอร์ด้านล่างด้วย
งานนี้พี่บอมต้องเป็นคนจัดการเรื่องตุ๊กตาโมเดล
รู้ได้ไงอ่ะ
อ่ะเซียนเซียนโมเดลนี่ถ้าเขาไม่ออกความแบบว่าไอเดียนี่คือไม่ใช่อุ้ยแปลกมากเลย อุ้ยดีจะได้ไปโชว์ไม่เคยได้อะไรแบบนี้อุ้ยเซอร์ไพรส์
จุดเทียนดิยังไม่ได้จุดเทียนเลยจุด
ต้องจุดด้วยเหรอ
เทียนแล้วก็ต้องเป่าเลยเดี๋ยวให้พี่เอสเธอร์เป่าเลยแล้วก็แกะของขวัญอะไร
ว้าย เอ้า ขนมเค้กเหรอ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอพระเจ้าวันเกิดพี่เอสเธอร์ค่ะ ใช่ค่ะ ให้สวยเหมือนเจ้าหญิงเอลซ่านี้เลยนะคะ
โอ้มีคำว่า พี เอส เธอตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ จริงๆมีพี่เปิ้ลด้วย แต่ว่าเดี๋ยวพี่เปิ้ลตามมา
ตูขอพระพรนี้กลับไปสู่ทุกคน
เอเมน
ทั้งครอบครัวทั้งการเงินทั้งสุขภาพหมดเลย
เอเมน
อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน
กำลัง present ค่อยๆนะ เปิดมา
เฮ้ย
เพราะไม่
เดี๋ยวมันจะ
จริงปะ
งั้นเดี๋ยวมันพุ่งออกมาอย่างนี้เลย
กระจายพุ่งออกมาเลย
เฮ้ย
นี่ระวังนะน้องเตรียมพื้นที่ให้ดี
เฮ้ย เฮ้ยเออ
เออเป็นไงเป็นไงเป็นไง
พุ่งแน่เลยว่ะ
เป็นไง
ลมมันเป่าลมมันเป่า
เย
ว้า
้
ย
ให้ทายอันนี้ใครเลือก สีแดงเนี่ยให้ทายใครเลือก สี่คน
พี่เปิ้ล
เฮ้ย นอกนั้นเขามีชื่อ
นอกนั้นมีชื่อใช่ไหม
อืม กะว่าจะเอามาให้ทาย
เกือบไผ่ซะหน่อย
น้องทิพย์
โอ
และพลาดไม่ได้น้องนก
้ นี่ ถูกใจไหมคะเราคัดมาแล้ว
มันเป็นกล้องโพลารอยด์เหรอ
ใช่ค่ะ เร็ว
เฮ้ยเป็น
อุ้ย เป็นไง เป็นไงปีนี้เบนซ์มา
เฮ้ยแพงเกินไปแพงเกินไปไม่ได้
ปีนี้ ปีนี้เบนซ์มานะคะ
เฮ้ยเบนมา
มานะคะเป็น
เบนซ์มา
เฮ้ยแพงเกินไป
มานะคะ
เบนซ์มาไม่ได้
พี่จะถามพี่ถูกเฉยๆพี่ไม่ได้จะ
ไม่แพงเกินไปนะ
ไม่ไม่มีอะไร
นั้น
หูหนู
มัน
แพงเกินไป
ดีปะ
แพง
หูหนูดีปะ
มันไม่มีอะไรแพง
มันแพงถ้ามันแพงเจ็ดพันมันแพงเกินไป เป็นเบนซ์น่ะ และที่สำคัญเป็นน้ำหอมผู้ชาย
ไม่เป็นไรผู้หญิง
ในรถได้ ไม่เอา
ไม่ได้นี่คืออะไรคะ
นี่ เราประมาณชั่วโมงค่ะเลือกมาอย่างดี
เราเป็นมีดพิเศษ
เอาข้างหลังสิคะ
เนื่องจากวันนี้เราจะ
จับจับข้างหลังจับข้างหลังนั่นแหละเออนั่นแหละ เพราะว่าจะได้ไม่ตรงนี้ไง
เนื่องจากเราจะทานกันแค่ไม่ไม่เยอะ อ่าให้ผู้อาวุโสสุดในกลุ่มเย้
เย้ โอ้เย
ให้เกียรติพี่บอมเลย
้ ให้เกลียดให้เกลียด
เลยค่ะ แล้วก็ ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงเหมือนกัน แต่ว่าต้องลองกินดูค่ะ
อ่ะเหรอคะ
ทำไมของฉันเล็กแต่ของคุณนะคะ
เสริมเลยค่ะ
ไม่คือคือคือเราต้องสั่งชิ้นเล็กๆ
เดี๋ยวก่อนเนี่ย
แล้วก็
นี่นี่เดี๋ยวก่อน อันนี้เราจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ตรงนี้จะมองเห็นเลยนะคะ มันแทรกด้วยไส้อะค่ะ
ไส้อะไรคะ
แทรกด้วยไส้ค่ะ
ไส้สตรอเบอรี่
แทรกด้วยไส้อะไรคะ
สตอเหรอคะดิฉันว่ามันเป็นบลูเบอรี่มากกว่านะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะมันเป็นสีม่วงอะค่ะ
จบค่ะเดี๋ยวฉันชิมค่ะ นี
เดี๋ยวชิมก่อน่แล้วกันนะคะ
บลูเบอร์รี่
ใน พี่เอสได้รายการแล้วเนี่ยสองคนเนี่ย
เออเออเอออ่ะอันนี้คุณแม่ทิพย์คุณแม่ทิพย์ก็ต้องถ่ายตัวเองด้วยนะคะ ว่าชิมแล้วเป็นยังไงรสชาติยังไง
ได้รายการอะไรคะ โอ้โหอื้อหือหน้าดูหน้าหัว
เป็นไงโคตรอร่อยเลยใช่ปะ
อือหือ
โอ้โหอะไร
เป็นไง
ตัดชิ้นใหญ่กว่านี้ได้ไหมคะ
ได้ได้นี่ไง เดี๋ยวดิฉันตัดให้เลย
โอ๊ยพอแล้ว
ตัดจริงด้วย
ไส้บลูเบอร์รี่
ทำไมแม่บอกเรา acting
แต่แต่แต่อยากจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยเรื่องจริง อร่อยกว่าวุ้นอ่ะ
บอมเป็นไงบ้าง อร่อยค่ะ ยังไม่ได้กินเลย
อร่อยค่ะแต่อร่อยค่ะแต่ไม่เอาแล้ว
แม่เป็นไงบ้างแม่
เอาอีกไหมคะ
ไม่เอาแล้วค่ะ
เอาละ
แต่อร่อยถ้าเย็นกว่านี้อร่อยด้วยเนาะ
อร่อยอร่อย
เหรอ เดี๋ยวก็เอากลับไปแช่ตู้เลย
เค้กแบบไอ้เนื้อครีมแบบโอเคเลยอ่ะ
ครีมครีมไม่หวานมาก
อืมคุณ
อืม
ครีมนมสดไม่หวานมากเกินไป
อันนี้ร้านอะไรคะเนี่ย
ร้านเค้กสุขใจค่ะ
เบอร์โทรมีไหมคะ
มีค่ะ
แต่เราไม่ออกอากาศค่ะ เดี๋ยวเป็นการโฆษณา เอางี้ โทรมาที่ ศูนย์เก้าเจ็ด ค่ะ เก้าสองสามแปดแปดแปดศูนย์ค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
นี่ใช้ภาษาไม่ถูกเลยนะ
พี่ไม่ออก
ตามนะคะติชม
ติชมอร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ
คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์ของหน่อยเออ
กี่ดาวคะกี่ดาว
เออต้อง
กี่ดาวคะ
หกดาว
หกดาว
เต็มเท่าไหร่คะ
เต็มห้า
อ้าว
โอเค เกินเด็ดเกิน เด็ดเกิน
นี
เด็ดเกิน พอแล้วค่ะ
่
วันนี้พอแค่นี้ค่ะ
อันนี้รายการอะไรคะเนี่ย
ฮะ
รายการอะไรกันคะ
สองสาวพาตะลุยกิน
เย
เอ้
้
ย
วันนี้เรามาที่ร้าน Tori
ที่ไหนอยู่ที่ไหนคะ
เอ่อที่ร้าน Tori สาขานครสวรรค์
เอ
ค่ะทำไมคะ
นะคะอยู่ที่ริมน้ำของนครสวรรค์นะคะ
อะไรเด็ดคะ
ค่ะ หมู
หมู
วุ้นค่ะ
อ๋อวุ้น
เอาวุ้นนึกว่าหมู
เจ๊
ก็ถูกเลย
วุ้นที่ใส่แก้วเป็นช็อตๆซึ่งไม่มีที่ไหนทำ
อ่า
สีสันสวยงาม รสชาติดีมากเออกินเข้าไปคำแรกนี่ละลายในปาก
วุ้นเหรอคะ
น้ำลาย
ไม่กำลังดีอยู่แล้ว
น้องเขาอยู่แถวเนี้ย
เอาเหรอ
เฮ้ยเขาออก on air จริงนะแก
เออนั่น on air จริงนะ
เนี่ยดี มากเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
แก
สีมันเข้มแล้วมันก็ดูเนียนละมุนมากๆเลยอ่ะ
นี่รายการอะไร
ใช่
ตัดมาที่หมู
แล้วไม่น่าเชื่อ
พอแล้วค่ะตัดมาที่หมูค่ะ
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ
แล้วไม่น่าเชื่อ
หมูค่ะหมู
ขาวมากค่ะ
หมูเด้งค่ะหมูเด้ง
ภายในแค่ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
อืม
วุ้นที่วางอยู่เป็นร้อยแก้วหมดไป นี่เรื่องจริง ถ้าใครมาช้าอาจจะไม่ได้กินนะคะ
Signature เลย
เป็น signature ที่ร้านนี้เลย
ที่นี่เขาเป็นชาบูไม่ใช่เหรอคุณ
คะแต่ว่ามันเป็นเครื่องเครื่องเคียงไว้กิน
นี่ถ้าถ่ายเนี่ยมือ
อ๋อ
ร่วมกับชาบู
อ๋อเครื่องเคียง
เพื่อลดความเลี่ยนหรือว่าเนื้อเราเวลาที่เรากินเข้าไปแล้วมันมีมันเยอะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะ เวลากินวุ้นเข้าไปเนี่ย เราจะเพิ่มสีสันเข้าไปด้วย แล้วเขามีสีอะไรสีแบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
สีชมพูเอ้ยอันนั้นเหลือ
เห็นไหมเห็นไหม
เหลือ
แล้วตัวชาบูอ่ะตัวชาบูอะไรอะไร
ตัวชาบูต้องเป็นหมูเด้ง
หมูเด้ง
อาจจะมองภาพไม่ออก แต่ดิฉันมีภาพให้คุณดู นี่คือหมูเด้งในชาบู ซึ่งดิฉันต้มแล้วไม่สุก แต่เอามาให้ดูก่อนว่าถ้าต้มแล้วมันสุกอะมันคืออร่อยมากๆ
กินโชว์สิ
เอ้ย
ไปแล้วปิดรายการแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ย นี่เขาคนเล่นคณะอะไรกันนะคะ
สัมภาษณ์ในบ้านนั้นด้วยบ้านนั้นด้วยเดี๋ยวเราถ่ายให้สองสาวบ้านนั้นด้วย
ไม่เอาว่ากล้อง
ไม่ได้
จบเลย
จบแล้วค่ะ
ไม่ใช่ทางเมื่อ
วันนี้ลาไปแล้วค่ะปิดรายการค่ะ
วันนี้วันนี้วันนี้ดิฉันสามคนไม่ได้มันแค่นี้
เอ
อ่า
ยังมีฝั่งตรงข้ามด้วย
อ
อ๋อมากันแค่นี้ลาไปสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวลอง เมื่อกี้เดี๋ยวลองมาถามเขา
ยังบอกมาสองคนอยู่เลย
ไม่ใช่
สองสาวพากิน
ไม่ใช่ดิฉันพาเพื่อนๆมากิน
อ๋อ
ใช่นั่นแหละ
อ๋อ
อยากฝั่งถามฝั่งตรงข้ามไหมว่าสำหรับเขาอะคือ signature คืออะไร
เออ เออ
เออ ที่เขาเข้ามาในร้านเนี้ย
เออ เป็นยังไงคะวันนี้ สองสาวพามาที่ชาบู
ใช่
เขาพูดเรานั่งหัวเราะ
เฮ้ย นี่เพื่อนของดิฉันนะคะที่พามาด้วย
ไอ
ใช่
เป็นไงบ้าง
ถามว่าสิคะว่า
นั่ง
อะไรอะเป็น signature สำหรับเขาในวันนี้
เออ เออ นี่นะคะเขามากันสามนะคะ
สวยมากๆเลยนะขึ้นกล้องมากเลยอะค่ะ
ตรงตรงไหนคะข้างล่าง
เอ้าทำไมผู้ชายข้างๆเขามานั่งอยู่ข้างๆด้วยอะคะดิฉันมาแทบพาเพื่อนมา
นี่เลยค่ะ
พูดไม่ได้
พูดมาเลยตัว signature
เดี๋ยวพูดผิด
ไม่ได้นั่งหัวเราะได้อย่างเดียว
ได้
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่าง โดยเฉพาะไอติมห้าลูก
ยกเว้นชาชาเขียวค่ะ
ชาเขียว
เหรอชาเขียวอร่อย
เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบ
อ๋อ
อ๋อไม่ชอบ
เขาไม่ชอบชาเขียว
ชาเขียวอร่อย
เขาไม่พูดงั้นนี่ดีกว่านกเนี่ยพูด
อื ม
อ่ะเปิ้ลสัมภาษณ์เปิ้ลสัมภาษณ์แอปเปิ้ลสัมภาษณ์พี่ถือกล้องให้
มาเลยนี่
พอแล้วสิเราพอแล้ว
พี่ถือกล้องให้
นี่
เอาค่ะลูกว่าไง
แอปเปิ้ลสัมภาษณ์เลยเปิ้ลสัมภาษณ์เลย เปิ้ลเข้าไปเลยเนี่ยกล้อง
ถามจริงอะ เธอที่เรามากินที่เนี่ย
เออ
ไอติมเนี่ยทั้งหมดแปดลูกที่เธอกินน่ะอะไรอร่อยที่สุด
ชาเขียวค่ะ
หรอ
อ่า
รสชาติเป็นไง
รสชาติยังไงอะ
ก็ชาเขียวอะค่ะ รสชาติแบบชาเขียวอะแบบกลิ่นอายเหมือนแบบ
หรอ คือชาเขียวเนี่ยชาเขียวเนี่ยที่กินไปเนี่ยมันมันเข้มข้นในใบชาหรือว่ามันมีนมด้วยมีอะไรด้วย
ชิม เข้มข้นในใบชา
หรอมันมัทฉะเลยใช่ไหม
มีหนอนด้วยไหมคะหนอน
หรอ
ตา
มีหนอน
ตายอยู่ที่ใบไหมอ่ะ
แปลออกตาสัตว์
แล้วเธอรู้ไหมในเวลาเนี้ยเนี่ยก็นั่งอยู่โต๊ะเดียวไม่มีใครก็นั่งกับเราหรอกนะ
ใช่
เราจะเหมา
เออ เนี่ยแล้วเราก็ปิดร้านที่เนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะเรากินอยู่แค่เนี้ย เออ โค signature เนี่ยแหละคือ signature ของเราคือ นั่งอยู่โต๊ะเดียว
เอาคนอื่นเขากลับกันหมดแล้ว
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ผมคิดว่าปิดร้านนั่งเลยอะค่ะ
เราไม่เราเรา
จอง
เราเพื่อ เพื่อจะถ่ายทำรายการไงเราก็เลยขออยู่ต่อไงไม่งั้นจะรบกวนแขกท่านอื่น
อ๋อ ใช่ น้องๆเขาจะได้รู้ว่าเราอยู่เนี่ยเพื่อจะโปรโมท present ร้านให้เขา อืมแล้วบรรยากาศในร้านก็ดีมากเลยนะคะเห็นไหมคะ
นี่ใช่สวยมาก
มีเป็นนกกระดาษด้วยอะค่ะนกกระดาษนี่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเปรียบเสมือน
ใช่ นกกระเรียง
คำอธิษฐานนะ
นกกระเรียง
คำอธิษฐานที่แบบ ไว้พับเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้แจ้งแล้วไม่รู้
ถ้าเป็นชาวญี่ปุ่น
ไปจบก็ดี
หมายถึงอิสรภาพ อืม
ไม่รู้